ดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้สอนกำลังขี่รถเอาปานเป็นคนขับเนาะ สอนจะไปซื้อหมักแตง ห้างสดจืดพี่น้องเพราะว่า ในอันคนในหมู่บ้านอันสอนนะขายหมักแตงหลายหลายพี่น้องก็จะสิขายในแคมทางเนาะเพราะว่า ยามนี้มันยามปลูกเครื่องปลูกพวกหมักตอกหมักแตงหมักโม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสอนสิไปอุดหนุนสาวจืดเนาะ ดูทางไปกันแดดแดด เส้นทางในหมู่บ้านสะอ่อนพี่น้อง
เต็มเลย
ไปกับบ่าวปานไปหา ซื้อหมักแตงหาดสาวจืดนะ เขาจะสิเป็นตูบหน่อยๆพี่น้องขายซัวข้าวเด้เบิดยามมันแล้วก็หมากออก ซะ หาที่หาจะจืด บ่มี นี่ <laughs> ไม่ค่ะอันนะ
สบายดี
บ่สบาย
สบายแล้ว
สบายละ อู้
ได้บ่
ฮะ
ขายได้ไหมคะ
อันนั้นหน่วยสี่สิบพันกีบนะ
แพงไงวะเดือนสี่สิบพันวะ ถึงเงินสิบพันแล้ว
โอ้เข้าใจว่าขายหน่วยหาสิบขึ้นได้
จักโลโลเท่าไหร่
ลองติดเบิ่งอ่ะ
ตีบังดู ไม่คันเด้อ
ไปคันไปหลินหานสเตะ
สามโลสามสิบ
สามโล สามสิบไม่ได้ซื้อเขาจะมาอย่างอันนี้แหละ
สามสิบ สามโลสามสิบสะพานสามสิบ แม่คันอยู่ตู่พูดมันบริน้ำโมเบิ่น
อ่าซิมกันได้บ่แม่น
เพิ่นไปนอนเรียน ซื้อเลยซื้อเลย
ซีมป่าซีมซะก่อนจังเสือ
อ่าซิมกัน
มักมักแตงไม่สะเจือบ่
ปาดเลยบ่ หมักแตงโลหนึ่งสหาพันกีบ
มักแตงโลสหาพันกี่พี่น้อง
บ่ได้ไกลไปไกลมากกะแวะอุดหนุนในเด้อพี่น้อง
เฮ้ยอยากซิมอันนี้เด้
ฮะ
แม่คันเขาป่าโซ่
โดยอยากชิมก็ชิมมามา
เอาจะติดใจซีมซีมทำไมมาแกงใจวะอ่ะหัวหนาวด้วย
มานะฮะ
หน่วยน้อยบ่แซ่บคือหน่วยใหญ่ได้
ซิมเลยไงเลยสาขาเลย
โอ้ยมาปาดอยู่ เท่าไหร่จ้ะ กีบ
พี่น้องมาซื้อซอยแม่ค่ะในเด้อ อันนี้โลอะไรก็
มาซื้อแม่ค้าซอยหมักแตงก็ได้
โลซาห้า โลสหา
รถสหา จักโลวะ จักโลวะ เอาหลายๆโลเลยนะ
วู้ โลหนึ่ง
เออบัก มันมีน้ำหนักได้หมักแตงนี่นะ
แต่มันมีน้ำนางได้อ่ะ
โลจะหาวะ
อ่า
เอาสามสิบหาสามหัวสิบหาได้
เอาบะหมูเนี่ยเอาเอาบะหมูมาเฮ้ยได้ปาน
เอาหมาหนึ่ง
เดเบิร์ดได้หน่อยนี่ก็ได้
เลือกเอาเลย
ปกติมันอะต้องติดเป็นโลนะโลหนึ่งสิบพันเอาเบิ่งดู
อาทิตย์
กี่เช้ากี่เช้าโล
เพราะว่าซื้อเป็นโลเด้
บางทีสามโลได้
เอาจังโล
ซื้อเป็นโลได้พอมันน่ะ
โอ้
ตีแล้วแต่อย่าเข้ามา
โอ้ ตาคม
ไอ้คมไอ้คม
อาเบิ่งตาสิง
สามโล
สามโลครึ่ง
สามโลสี่
โลสี่
สามโลสี่กรัม
อ่ะเอาต้นอันนี้เอาต้นนี้ก็ได้สามโลนี่
อืม ก็ได้
สองโลหก หกครึ่ง
สามสิบเลยสะ
สามสิบเลย
เอาติดเอาหมานี่ก็เลยสิกินหมานี่เอาติด
กินมาไงติ
เออติดหมานี่ได้
โอ้ย
คือตีแล้วห่างกับสามโลครึ่ง
เอาโลครึ่ง
สามโลครึ่งเลยอะ
สามโลครึ่งอ่ะ
อ่าสบาย
สามหา
สามสิบห้า
ปกตินะคะหน่วยหาชีพได้ครับ
คนแข็งแล้ว
หอนมาไหม
มามู่มามู่บ้านเฮาอ่ะ
แมน อ๋อพี่สีทอนให้เนี่ย
ปาดปาดซี่มา
เด้เพิ่นสิเอาบักแตงเด้
แป้งว่าวะ
แตกอายุบ่วะ
เอาบักแตงโลหนึ่งหาสิบก็พอดีเนาะ
หาซีผิดพอดีได้เลยโลโลหนึ่งสิบหา
เออ
โอ้ยมันขากันนะ
เออแม่น
มาแตงโลมันบอกว่าโลเสาหาทำไมบอกเรา
เออแตงโลเศร้าหาเงินเหลือสิบหาจ้า
เออโลซะหาแม่นอยู่ เออเหลือสิบหาก็เติมอีกสิบพัน
เงินเดือนสิบหา เอาอยู่ว่าแตง
สนับสนุนกันคนกันเองเนาะ
อืม
ที่หมแตงก่อนมีมีดเยอะ
อ่ะเด้เด้เด้นี่นี่นี่
มีมี
นี่บอนี่สิหมักหมูนะแล้วกินหมักหมู
นี่นี่ปาดเลย
พี่น้องปาด
มันหลุดน้ำกันว่าสีแดงหรือเปล่า
ปาดเลย
ที่ขี่แล้วนั่นปาดเป็นไหม
บัวแดงกับโทษผู้
ฮะ
ขี่แล้วนั่นบ่
โทษผู้เลือก
ปาดเลยสะมีดมันหน่อยเหรอ
เกียดลงเลย
เออ
เนี่ย
นี่นั่นก็ได้
เออ มีหลากเลยเออ
เออ
เออมันก็ต้องปาดนั่นนี่
เออเอ อ
หลุดคือกันได้ผู้ค้ายกันดิ
ปาดครึ่งเลย
เออระวังเสียหน้าเสียตาเด้อ
โทษผู้ซื้อแล้ว โทษโทษผู้เลือกแล้วเลือกเด้แดง
แดงอยู่บ่นะ
เอ๊ะมันใจใจอันนี้แหละใจซื่อแหละ
ใจเต้นตุ๊บๆเลยนะ
โอ้นี่นี่ปาด
โอ้ยมางามแท้
น้ำย่อยเลยนี่
โอ้งามงามงามโอ้ย
โอ้
ผมงูสักคันปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อนี่
โอ้พี่น้องงามอย่างนี้แน่
ระวังรถ
สบายดี
นี่พี่น้อง
ผมงูสักคันปลูกเอง
ซิมก่อน แดงอย่างเดียว
ก็มางามแถวหมู่น่ะ
เกือบเป็นไหลเม็ดนะ
เกือบ
เม็ดบหลาย
พาถึงแห้งเลย
ป้าเบิ่งให้
พาถึงล็อกสิ
ให้สเตะเบิ่งก่อน บ่แม่นบ่อยู่ซะ
นี่เอาไปถ้าเจเบิ้งอ่ะ
บ่บ่
นี่
บ่โต
จี้ไหมแม่พระ
ไม่ค่ะกับแค่ละซีบเลยมันหน่วยใหญ่ประกาศปาดสิ
ให้แม่พาซีบ ให้แม่พาซีบของตัวเองดูของหาตัวเองดูอ่ะ
โอ้ยมางามแท้
แล้วก็
งามอย่างนี้นะ พี่น้องไม่ค่ะกับท่านละซีมได้
เต้ งามงาม
ฮะซีมกัน
อ่ะสิ ไม่อร่อยบ่
อืม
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 ผ่านผ่าน
หวานมาก
โอ้ยมางามแท้
มันเป็นหยองได้พี่น้องมันผ่านอีหลีอร่อยมาก
มึง เอียงก่อน
ยังได้แล้วเพิ่นก็เอามือไปซื้อแล้ว
ยังไงให้เบิ่งขอยสิเอามือหางข่อย
เพิ่นโชว์หานเพิ่นเซย
อืม
ง่าย
เดี๋ยวทหารรถคันนั้นน่ะอาจารย์มาจอดเสียงเจ้า
หวานพี่น้อง
นี่ก็จะจอด
จะจอดอยู่เพิ่นแหละ กูสิมาหอนหานห้าว
ควักแม่ปานถ้า
มันหลายหารเนาะ
ถ้ารถคันนี้จอดอันแม่ยาคันให้กินฟรี
ขายถุงหนึ่งให้กินพี่หน่วยหนึ่ง
อืม
หวานเหรอ
หวานหน่วยเท่าไหร่ก็
หวานอยู่บ่
น้ำยึก ห้าสิบห้าบ่
อันนี้
สามสิบหาปกติก็ขายหน่วยหาสิบเลยได้นี่น่ะ
สามสิบห้า
ไม่หันเจ๊ก
อ่า ขายหน่วยหาสิบแต่ว่ารู้หายคนกันเอง
หวาน ปานกินบ่
สั่งทำเนาะพี่น้อง
กินน้ำลัง
เบิ่งให้ปานกินก่อนอ่า ปานเป็นซี่หมูหมูแดงแดงพี่น้องเลย โอ้เสียงรถเด้ออยู่แคมทาง เส้นนี่เขาจะยังบ่ตักหาลายปานใดผู้เส้นทางเหนือผู้พี่น้อง
แม่นทั้งเนื้อน่ะลายแห้งหานทีทีน่ะ
มาพี่น้องนี่ อืม เออเออเออนี่เด้อนี่เด้อ
หมูเด้อวะ เขาจะพาไปขายหินขายทราย เป็นได้บ่ปาน
เอ้าเปรี้ยวฮะ
โอ้
อยู่แม่อยู่แม่ อู้หมูนะคุ้มค่าที่เราซื้อเนาะ
แอบพี่น้อง หมูหมูสถานปลูกเองพี่น้องในไฮ่ ปลอดสารพิษ
แต่อยู่
อย่าออกมาทางข้างในแล้วเป็นยังคะเลย ขายอยู่ขายอยู่แคมทางพี่น้อง
หวานค่ะเลยเนาะ
อร่อยอร่อย
ในก็บ่หลายนะ
อืมนายบ่ร้ายหมังเนี่ย
เกือบแม่นไหลเม็ดยังวะ
ไล่มีสถานปลูกเองพี่น้องนี่
เอาหมักแตงอยู่โลอันโลหนึ่ง
อันหน่วยแตกๆเกือบนะ
อันนั้นแหละมันแสบนะ
หมาเดียวเครื่องหมาเดียวก็โลหนึ่งแหละนะ อืม
นี่ได้อยากซิมก็ซิมได้เด้อนี่เด้อ
หวานหวานเลยว่ะ
หวานหมู
มันแกงแบบหวานหวานมันชุบที่อ่ะ
หนักๆเลย ป้าตัวเกือบ
เอาโลหนึ่งเลยก็เรียกแล้วได้โลหนึ่งเลยเหรอ
บ่เดี๋ยวแถมให้เบิ่ง
ถ้าแถมเลยเลยหมักหมูก็แถมแล้ว
เยอะแยะเตียงเตียงโจ๊กน่ะ
ฮะ โอ้แม่นคัดออกอันนั้นน่ะ
อืม
คัดออก
เอาแล้วมันคือเอาขึ้นยากแท้เนาะ
ขายมีให้เนาะมันก็ลุกเลยเนาะ
รู้รู้แล้วกันว่า มาทำไมแล้ววะ
อ่าหน่วยนี่
เออมานี่ละ
ก็ย้อยคือหรอก
นี่เด้อ่ะ
เติมอะไรเติมสี่พันนะ
อ่ะ
แต่ว่าอ้าพอดีมีใบซิปเลย ไปหาซิปใจแล้วนะ
จ้า
จับไปใบซิปพันจะจับสองจับใบเดียว
ขอบคุณหลายๆ ข้าหมหมูงามคักแฮงเลย
โอ้ยหมูเยอะมาค้างแน่
เออ
เอานะพี่น้อง แดงอร่อยอยู่
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยยันจับไปเลยที นี่นี่
ปานกินแล้วเลยบ่
เนี่ย
นี่สิมันนี่มานี่
ซีมดูเด้
ซีมด้วยนี่
สิมานี่
หวานหวานเลย
หวานนะ
สิดู
นั่น
เจ็บแน่ท้องอย่างนั้น
แตงซาอุพี่น้อง
แตงเคนตะลุป
แตงซาอุ
นั่นน่ะ
อืมพี่น้องหวานไปไกลไปไกลมากกับแวนซื้อได้เลยพี่น้อง แตงสักคันปลูกเองปลอดสารพิษนะพี่น้องบ่ต้องห่วง
บ่
ปลูกเองเลยเลย
ปลูกเองเลยเลยเหรอ
ฮะฮะหวานหวาน
บ่ได้ตัวหรอว่า
บ่บ่ แซ่บแซ่บ
เออรถเขาจะคนละเลน
รถร้ายได้วันเสาร์
อู้เสียงรถด้วยพี่น้องเด้อ
รถก็รถก็ได้นะ
หาว่าเป็นคนจอด
หากว่าไม่รถจอด
พี่น้อง
รถ
อร่อยไหม
หอม
หวานนั่นน่ะ
หวานอยู่พี่น้อง
มันซุกคักเลยนะ
หวาน
อืม เก็บขึ้นไหวบ่ลูกค้าคนต่อไป
อันนี้มาซีมเด้อพี่น้องเพื่อความมั่นใจ มั่นใจค่อยซื้อ
หาท่านนี่บ่หลายปานใดเนาะ
แมน
แต่ว่ายาร้ายแหละมัน
ทางนี้มันห่างกันอยู่ห่านนะ
ใช่ทงตัวเก่าอยู่ก็
พี่พี่อร่อยนะ
โอ้โหหมูก็มางามเลยเนาะ
กลับมาเฮือนพี่น้องมานี่
งามแฮงเลย
โอ้เปียงนี้ยังเหลือน้อยเดียวนึงกินเลย
กินโลดกิน
ของเราเอง
เออกินเลยแล้ว
บอก
กินโลดของเราเอง ซื้อแล้วกินให้หมด
จับด้วยเจอ
งามแฮงนี่เบคอยมีไหนน่ะ
งามเนาะ
อ่า ก็จากกระจอซื้ออีบ่เจ้ากัน
ว่าน้ำหมึกกับขายนี่กับขายหมึกกับบ่ได้ขาย
คนมันขายหลาย
หน้าทงออกแนวถึงหนักเนี่ย
อืมอืม ที่ดีว่ะ
อืม
<laughs> สีน้ำเลยๆเอาไปซื้อ
กินเมื่อไรขาย
อืม
มันหวานน่ะ
เมื่อ มาขายน้ำอีก
วาง
สองมื้อกินเมื่อขาย
เผื่อออกมายังเธอละหน่วยมากิน
เฮ้ย หวานหวานอ่อนมาหอดเทือนแล้ว แล้วก็ตอนสั่งตำ ตำรวมเนาะตำรวมเสร็จมันสิมีเส้นข้าวเปียกเส้นหมี่แล้วก็ ดูสอกดูสีเนาะพี่น้อง ซื้อมาสู่ซุมสดีมกินก็สดีม มักหมู <laughs> มักหมูแม่มักหมูพากินอาหารสจืดหวานหวาน ปาดเยอะปาดซีมเครื่องนึงเอาให้พ่อเยโอพี่น้องเครื่องนึงนะ ตอนสื่อเทิงมักหมูแล้วก็มักแตงเนาะพี่น้อง เด้เอา ดิวเอิ้นเอิ้นดิวมานะ พี่น้องมักหมู หมูมีเรื่องกินไปแล้วแล้วก็ให้เอาไว้ให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่โออยู่เฮือน อันนี้ก็ตำพี่น้อง
แน่ ตามข่อยจะ
มาแม่แม่เรื่องถ้าดีพักอาบน้ำแล้ว
ไหนเสีย
ไม่ได้เป็นน้อง
แหน่เก็บไว้ว่าจะเอาไว้ในจิ๋ว
กินน้ำ
แต่
จะเบิ่ง
ซีไหม
อืมเผ็ดจังพี่น้องเนาะ
ตำรวมนะ รวมเส้นมีมีกรณีอันนี้เขาเอิ้นเป็นไง
อื ม อืมเผ็ดสักอ่ะ
อันม้วนๆเขาเอิ้นเพีย
อืม
เอาตำขึ้นชื่อว่าตำพยาดอนกินมาได้พยาดอนข้าวหลามเพชร
เห็นไหม แห้งเลย
ไม่ได้พี่น้อง ตอนนี้กำลังฮักอานังแล้วกำลังใส่เครื่อง กินหมูหมูแล้วก็มากินตำต่อพี่น้อง
ต้องได้กินพี่น้องกินตามพัก
ตำพังใส่
อืมก็ตามพักอืม เส้นเส้น
เด้ เสร็จมีพอไปแล้วแบ่งกับพยโอหน่อยหนึ่ง
สองตอน
อืม นะ มาแล้วว่าจุน
อืมตาม
จำ อืมจมจมเผ็ด
แซ่บ
ๆอืมครับ
เบิร์ดเด้อ
ไม่เหนียวมาก เออ ไม่เอาอย่าเด้อ มันไม่เองจะตำชิมด้วย
ไม่เห็นไม่เห็น
มาสิเมืองรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ดูอืมแสบตา
สบายดีด้วย
สบายดีพี่น้องอ่ะ
สบายดีก่อน
สวัสดีพี่น้องก่อน
ลองชิมมึงด้วยอ่ะ
แม่มังกรด้วยแม่มังกรด้วย
โอ้ยยังมาสวยแต่
อื มครับ
เอาชิมดูชิมบะ เป็นไง อย่าเป็นผู้ใหญ่ต้องกินเผ็ดนะ
เนี่ย ยังเด็กหน่อยอยู่สะอืมเบา
อืมเด็กหน่อยเป็น
อืม ไม่รู้เนี่ยอืมไม่รู้ค่ะฮะ ไปไปฮะ เดี๋ยวเขาบอกอ่ะ อันแม่
กินไม่อิงอยากเป็นผู้ใหญ่นะ
อีมาชิมนะเองไปชิมชิมนะ
กัดแหละจะให้มูซีบอืม
เอา
ๆอืม มาพวงมาอยู่แล้วเนาะ
พี่ไปจ้ะ ไป มา
อ๋อ
ผมก็กลับ
หมังหมูสจืดซีมดูหวานนะ
ผ่านอยู่ คือหมูเขาเผาอะไรแล้วพี่เนาะมันคือ กินของข้าวแล้วไม่กินของหวานพี่เนาะ
อืม อืม
ขอบคุณ เอาเลย
อ่ะฮักนี่ไปทางเราปลาสองสี่
มาสั่งได้พี่เนาะ สาวลาว ชอบ
พี่น้องสะออนไปซื้อหมักหมูซอยสะจืดหมักหมูเพิ่นก็สิขายเป็นหน่วยเนาะแต่เพิ่นซื้อต้องเขาเจ้าเพิ่นซื้อเป็นโลดมันมาขายเอากำไรอะนะพี่น้องเพิ่นสิขายอยู่แคมทางบางมื้อก็แม่ยาคันบางมื้อก็ซะจืดไปเผาหาเนาะพี่น้อง อันแถวอันเขตที่อ่อนอันที่เจ้าจืดเพิ่นตั้งหานน่ะมันสิ ยังบ่หลายหานพี่น้องแต่ทางทางเหนือไปอีกนะหานสิเลี่ยนกันเลยพี่น้องมีสิมีแต่หมักแตงกับหมักหมูเนาะ มื้อนี้สอนก็ไปซื้อซอยเพิ่นอุดหนุนหน่อยนึงพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้สนิทเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจสะออนเด้อจ้าเด้อเพาะกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อส่วนเรื่องน้ำหนักอันค่อยๆลดไปนะพี่น้อง <laughs> มันแน่ถ้ามุมอันต่ำๆนี่ก็สิเนียงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าอุ้ยสะออนถ้าว่าสิลดน้ำหนักเนียงก็ยังออกอยู่ค่อยๆลดนะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย